โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลย เราเลยพาช้างม้าวัวควายไดโนเสาร์จระเข้มาท่องเที่ยวทะเลกันเลย แต่วันนี้เราขอเล่นที่ชายหาดก่อนนะ มาเล่นทรายดีกว่า เอ๊ะ เรามาโชว์ตัวกันดีกว่า แม่มีตัวไหนที่มาเล่นกันบ้าง elephant ช้าง green elephant ช้างสีเขียวเป็นเป็นอ่า ต่อมาพี่วัว cow วัว ตัวนี้วัวไทยตัวใหม่เพิ่งได้มาเลยนะเนี่ย เห็นไหมสีไม่เหมือนเพื่อนเลย cow วัว โอ้โห ดิ้นกระเดวกระเดวเลย cow วัว เอ๊ะแล้วมีตัวไหนอีกนะโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เจ้าหมาก่อนละกัน dog หมา วู้จะเดินหาจระเข้อย่างเดียวเลย dog หมา มา lion สิงโต ติดไหมนะตัวนี้พังแล้ว lion สิงโต มาเจ้าปลาสองสีสี pink และสี orange มาเลย ได้ยินเสียงหรือยัง เอาตัวนี้ทำไมไม่ติดอ่ะ ติดตัวเดียวงั้นเดินตัวเดียว ไปเลยโว้วโว้วโอ้โอ้ crocodile จระเข้จระเข้ฝาแฝดโอ้เหมือนกันมาก ๆ เลย ใส่ถ่านสามก้อนตรงนี้จ้ะนี่ โอ้โหจระเข้ dance นู่น เดี๋ยวเอาจระเข้ไปปล่อยน้ำทะเลกัน โอเคป่ะ มาและตัวสุดท้ายพี่หมาสีเขียว อ้าวปลาอยู่ดีๆก็ติด horse ม้า อ่า ลงเนินดีกว่า อ่าปลาติดแล้วก็เดินสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้ ไปอย่างแรงเลย ไปนู่นแล้ว bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ